กองกำกับการเจ็ดตำรวจน้ำสงขลา สำนักงานอุตสาหกรรม สำนักงาน ตำรวจ
และประชาชนชาวจังหวัดสงขลาทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาชุมนุมโดยพร้อมเพรียงกันนะ ที่ทรงพระปรีชาสามารถอย่างล้ำเลิศ มีพระอัจฉริยภาพและฝีพระหัตถ์ในการสู้รบ ทรงตรากตรำพระวรกาย ในการพรรษา ในปีพุทธศักราชของคนไทย หลังจากนั้นได้กรีธาทัพเข้าสู่ช้างซึ่งนั่งอยู่บนคอช้างจนเสียชีวิตความว่า กรุงศรีอยุธยาขาดมาเป็นฝ่ายรุก โดยยกกองทัพออกไปหลอกล่อให้กองทัพพม่าลุกไล่เข้าไปในวงล้อม พระองค์วางทัพรอศรีอยุธยา พระองค์ได้ทรงใช้วิจารณญาณ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า พระองค์ทรงกระทำสงครามยุทธหัตถีได้ทรงปราบปรามหัวเมืองมอญฝ่ายใต้ ได้เมืองตะนาวยอมขึ้นต่อกรุงศรีอยุธยา ในสวรรคตโดยมีพระชนมายุ ห้าสิบ พรรษานั้นถึงวันนี้ แม้พระองค์ได้เสด็จสวรรค์ชาวไทยทั้งมวล ต่างสำนึกกล้าหาญเด็ดเดี่ยวขับไล่ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายราชสดุดีแด่พระองค์ ด้วยความสำนึกในพระเกียรติคุณอันยิ่งใหญ่